นี่เป็นบรรยากาศบ้านนานะครับ สบายๆ ยามมื้อแลงนะครับเด้อ FC พอดีมาอยู่ที่บ้านนา 198 ครับ ออกมาเบิ่งเพิ่น บ้านนา 198 นี่ก็ตั้งอยู่ที่บ้านโนนเรือง ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมืองขอนแก่น โอ้ แต่สภาพแล้งหลายครับ ฝนบ่ตกเลยครับ <laughs> คนบ้านนาฝนตกปะครับ ไม่ตกครับ ฝนไม่ตกเลย แห้ง ตามภาพที่เห็นนี่แหละครับ แห้งหลาย แห้งหลายเลยครับ โอ้ ขอบคุณครับ คุณประทีป ขอบคุณครับ บ่มีน้ำเลยครับ ตามภาพที่เห็นนะ ยังบ่มีเลยครับ <laughs> แห้งเลยครับ พอดีเป็นบ้านนา 198 บ้านพี่ที่รู้จักกันครับ บ่แม่นนาของผมครับ อยู่ที่ขอนแก่น ปกตินานี่ก็สิมีน้ำแหละ แต่ปีนี้แล้ง แล้งหลายครับ แห้ง เพิ่นเลยเฮ็ดเป็นนาหว่านปีนี้ บ่ได้ดำแล้วครับนี่ เบิ่งสภาพ แล้งหลายครับปีนี้ แล้ง แล้ง ขอนแก่นฝนบ่ตกเลย โอ้ ทางอุดรเขียวแล้วจ้า ว่าซั่น โอ้ คนบ้านนา ยินดีนำเด้อครับเด้อ ผู้ใดทางฝนหลาย ทางอุดร ทางสกลก็น้ำดีอยู่ครับ ผมกลับบ้าน 2 อาทิตย์ก่อนนี่ครับ แต่ทางขอนแก่นนี่แล้งหลาย แล้ง แล้ง แล้งคัก แต่ของบ้านนา198เพิ่นนี่ครับนี่โอ้ป่าเพิ่นยังดีอยู่ครับนี่ บรรยากาศเป็นป่าธรรมชาติครับในบ้านเพิ่น สุดยอดเลย เป็นโคกส่วนนี้ครับเป็นโคก อันนี้เป็นโคกเป็นป่ามีมอดไม้พะยุงแล้วครับเพิ่นปลูก ไม้พะยุงไม้แดง ไม้รังนี่ไม้รังต้นหั่งนี่ โอ้ขอบคุณหลายๆครับคนบ้านนามาเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆครับ อยู่อุดรอยู่อำเภอใดเนาะทางอุดรนี่เนาะ <laughs> อุดรธานีก็ ฝนดีครับ ปกติแถวหนองหานหนองนี่ฝนจะดี เบิ่งป่าเลยครับป่ายังทึบอยู่เลย ป่าธรรมชาติครับ สวัสดีครับคุณตีวรรณพฤกษ์โอ้ อ๋อคนบ้านนาอยู่อำเภอเพ็ญอ๋ออำเภอเพ็ญอุดมสมบูรณ์ครับ อำเภอเพ็ญนี่เคยไปอยู่อุดมสมบูรณ์ดีเศรษฐกิจดีครับอำเภอเพ็ญ แต่ขอนแก่นนี่ฝนบ่ตกแล้งหลาย โอ้คุณตีอยู่กรุงเทพตอนนี้กำลังระบาดแม่น โอ้เป็นกำลังใจนะครับเด้อดูแลสุขภาพดีทุกคนกรุงเทพนี่ หลายอยู่ครับ <laughs> โควิด กรุงเทพ ต้องเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ดูแลสุขภาพดีๆครับ ขอนแก่น ก็มีอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ปานกรุงเทพ กรุงเทพกรุงไทย ครับขอบคุณคุณตีนะครับ กรุงเทพ พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งบ้านนา198บ้านเพิ่นเป็นตาอยู่แล้วครับ บ้านนา198 อยู่แบบบ้านๆ ถ่ายทอดสดนี่เจ้าของเพิ่นบ้านนา
หกขนาดนี้นี่หกขนาด
<laughs>
<laughs> ระวังตกเด้อเจ้า
เจ้าของบ้านนาครับป้าไหมครับป้าไหม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าของ <laughs> พามาชมบ้านนามื้อนี้
เออมาบ่ได้มาโดนเติบแล้ว
บ่ได้มาโดนละ
ก็ยังซ้ำเก่านั่นล่ะค่ะมื้อนี้ต้มกาแฟพุ่นน่ะกำลังต้มกาแฟ
<laughs>
กำลังต้มกาแฟมากินนำกัน
เบิ่ง สภาพบ้านนาครับ แบบบ้านๆเลย
กำลังต้มกาแฟ
ขอบคุณผู้ชมอยู่ กำลังชมอยู่7คน
<laughs> ไลฟ์สดติไลฟ์สดติ
<laughs> ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด
โอ๊ยค่ะ มื้อนี้
ไปเบิ่งทั้ง
ผู้หนึ่งผู้แรกคุณเฮ็ดหยังนะ
เฮ็ดหยังเนาะทั้งผลเนาะลุงเอกเฮ็ดหยังเนาะ สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดี
โอ้เฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้
หวัดดีย่าง
นี่ครับ
ย่างลิ้นจักหน่อย
อยู่บ้านนาก็มีเนื้อกินนะครับ
มีเนื้อครับ กินเนื้อกินงัว
<laughs> บ่อึดแนวกิน
บ่อึด ถ่าได้จักหน่อยเพราะมันแช่แข็ง อาหารแช่แข็งฟรีซ
นี่ครับ บ้านนามีของกินเยอะ
แช่แข็ง
<laughs>
บ่ค่อยได้ไปไส
อ๋อมี FC บ้านนาบอกว่าน่าไปเที่ยวจังป้าไหมว่าซั่น FC บอก
มาเลยมาเลยเชิญค่ะยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับครับ
ตุนเสบียงไว้เยอะเลย
เนี่ย
ขนม <laughs>
<laughs> ป้าไหมบอกยินดีต้อนรับ มาขอนแก่นยินดีต้อนรับว่าซั่น
เดี๋ยวจักหน่อยมันกำลังแรงตอนนี้
ช่วงนี้แล้งรอให้
ขอนแก่นแรงหลายครับบ่คือทางอุดร เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง สะดุ้งเพิ่นครับอยู่สระ โอ้มีสะดุ้งพร้อมเด้นี่ครับ สระเพิ่นมีสะดุ้งพร้อมครับ บ้านนา198ลองยกสะดุ้งให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ ได้บ่น้อ สะดุ้ง เอ้ยบ่มีปลาครับ บ่มีปลาบ่มีปลาบ่หมาน <laughs>
ปลามันรู้แล้ว มันรู้แก้วแล้ว
บรรยากาศดีเด้อยามมื้อแลงนี่บ๊ายบายครับบ๊ายบายแลงๆ
ต้องมีแนว ไป แน่
เมนูลุงเอก
อืม
เมนูเนื้อ
อาหาร
อยู่บ้านนาก็มีเนื้อกินอยู่ครับ <laughs>
อาทิตย์หนึ่งเขาได้ไปตลาด สะสมสะสม กินยากจักหน่อย ต้องแช่แข็งไว้
เวลาหนุ่มเวลาเฮาเว้ามันสิไปที่ซ่าแม่นบ่เสียงไปซ่าก็ค่ะ
ครับดีเลย์นิดนึง
แม่นล่ะเนาะ มันก็ดีเลย์จักหน่อยล่ะเนาะ
มันดีเลยแม่นบ่
สิย่างลิ้นงัว อืม ต้องใช้วิธีการแพ็กใหม่
อ๋อไม่ได้กลับสกลครับ <laughs> FC บอกไม่ได้กลับสกล ตอนนี้อยู่ขอนแก่นครับอยู่ขอนแก่น สกลไปมาแล้ว2 อาทิตย์ที่แล้วครับ <laughs> ครับขอนแก่นแล้ว สภาพบ้านนา198โอ้มีแต่ป่าด้วยครับร่มรื่นดี
จนหก
<laughs>
จนหกจนหก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำรายการ อะไรกันจะทำอะไรกัน
มื้อนี้มาไลฟ์สดครั้งแรก กับ FC ครับ เพิ่งไลฟ์สดอยู่บ้านนา <laughs> สดสด
ไปเบิ่งงัวไปพาเพิ่นไปเบิ่งงัวไปพุ่น ฮ้องเบ้เบ้อยู่งัว
อากาศอำนวยฝนตกทุกวันช่วงนี้โอ้ยินดีนะครับ อากาศ แต่ขอนแก่นแล้งๆครับแล้งห้ลายขอนแก่น
เอ ย
ทั้งอากาศนี่ฝนจะดี
แรงแข็งแรง
ปลากระหลาย เคยไปอยู่ครับอากาศอำนวย ตลาดอากาศอำนวยนี่จะ ปลาหลายครับปลาน้ำสงคราม แต่ขอนแก่นนี่แล้งหลายปีนี่ สมาชิกโคกหนองนาบ้านนา198เนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย
ที่แล้ว ปีที่แล้วเฮ็ดนาแล้วก่อนหมู่
<laughs> ปีนี้
ว้าย
บ่คือแม่นบ่ปีนี้
ปีนี้ลาหมู่สุดเลยแถวนี้
อ๋อสบายดีจ้าจากสปป.ลาวโอ้สบายดี <laughs> จากสปป.ลาว
โอ้ยามนี้ไปเที่ยวเมืองลาวเลยตกปีก่อนๆน่ะ
โอ้ยคิดฮอดเมืองลาวเด้อครับเคยไปนี่เมืองลาวนี่งามคัก
ลาวใต้ลาวเหนือไปมาหมดแล้ว
เออ
ไปอีกอยู่
บ้านนา198นี่เพิ่นไปดูแล้วครับนี่เพิ่นท่องเที่ยวไปเบิดแล้วนี่ ลุงเอกนี่กับป้าไหมนี่ นักท่องเที่ยวตัวยงเลยครับนี่ ไปไสมาแหน่ครับลุงเอกเมืองลาวไปเที่ยวไสแหน่
อ๋อ ส่วนหลายไปเดินป่าแถวลาวใต้ตาดขมึดตาดเสือ
น่ะ อืม
หมู่นั่นน่ะ
อืม
เมืองปากซอง
อืมเมื่อกี้
อืม
FC ลาวเพิ่นสบายดีมา
ปากเซจำปาสัก ว่า
ไปมาเบิดแล้วหลวงพระบางวังเวียง
ทั้ง อือฮึ ไปแล้ว ยังจะสิไปขี่มออิหยังก็ขี่รถไฟ
รถไฟความเร็วสูงปีหน้า
อืม
<laughs> โควิดสิซาบ่ล่ะ
ปีหน้าพู้นล่ะถ้าโควิดเซาสิไปขี่รถไฟ
เป็นตาไปอยู่
ขี่รถไฟมักหลายมักหลาย
ได้ยินข่าวว่าทั้ง ประเทศลาวรถไฟเพิ่นสิแล้วปีหน้านี่ล่ะ65 ว่าประมาณปลายๆปีก็ได้ขี่แล้ว
อือฮึ อ้าวลูกน้องหลายลูกน้องหลายไปไปไปลูกไป
อ้าวสมาชิก <laughs> ขอบคุณผู้ติดตาม12คนครับตอนนี้กำลังเบิ่งอยู่ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> คุณวรพลมณีสุขโอ้จากโคราชบ่ โคราชฝนตกบ่น้อ <laughs> ขอนแก่นแล้งหลายครับ ขอนแก่นแล้งแล้ง ปีนี้แล้งหลาย โคราชกะ โควิดก็หลายอยู่เนาะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเด้อรักษาสุขภาพได้หลายสถานการณ์แบบนี้ ทุกที่ ทุกที่เลยนะครับ อ๋อโคราชก็แล้งบ่ครับคุณวรพลบอกแล้งครับโอ้ แสดงพอๆกันกับขอนแก่นโคราช <laughs> ฝนแล้งปีนี้ สิได้กินข้าวบ่น้อทั้งโคกหนองนาบ้านนา198 <laughs>
ว่างหันข่อยคือเห็นไลฟ์สดของเจ้าอยู่บัดทีนี้ข่อยคือบ่เห็น
เข้าไปไหมเห็นนี่ครับ
ข้าวใหม่อาจสิบ่ได้กินข้าวเก่ายังกินบ่หมด
<laughs> เจ้าของเพิ่นบอกข้าวเก่า ยังหลายอยู่ครับยังเต็มเล้าอยู่ <laughs> ข้าวใหม่อาจสิบ่ได้กินแต่ว่าข้าวเก่ายังหลายอยู่
ข้าวใหม่นี่ข้าวเก่าได้หลาย
วันนี้สปป.ลาวติดโควิด10กว่าคนโอ้ ยังน้อยอยู่ครับลาว ของไทยนี่โอ้บ่หลักหมื่นแล้วติมื้อนี้ นี่บรรยากาศทุ่งนาครับแบ็กกราวด์ แล้งหลายครับแล้ง บ้านนา198ฝนบ่ตกเลย หว่านแห้งๆเลยหว่านข้าวนี่ อยู่แบบบ้านนา
หน่อไม้ 118 ไร่
อ๋อวันนี้สปป.ลาวติดเชื้อ118คนเด้อโอ้หลายอยู่หลายอยู่ แต่เทียบกับไทยก็ยังน้อยอยู่ครับ <laughs> ไทยบ่แต่หลักหมื่นแล้วบ่มื้อนี้ <laughs> มื้อละ ทางลาวฝนตกบ่น้อครับพี่น้องสปป.ลาวน่าสิตกดีแล้ว ป่าไม้เพิ่นยังหลายอยู่
เก็บแบบนี้บัด ถุงไปถุงมัน
แล้งคักครับขอนแก่นปีนี้ แห้ง
ต้องพอสิเก็บแบบนี้จะเอามาใหม่ๆพุ่น
แดด
บ่แม่นแต่ใดก็ ยัดลงให้เบิด
บรรยากาศ
ไอ้เป๋ขึ้นมาแล้ว
บ้านนา198
เป๋นมยาน
อ๋อวันนี้ฝนยังบ่ตกเด้อว่าซั่น จากลาวเพิ่นอ๋อแสดงว่า ยังแห้งอยู่เนาะครับ แต่ก็สิดีกว่าอยู่ไทยอยู่มั้งครับลาว ดำนาแล้วล่ะบ่ทางลาว <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กำลังชมอยู่
ครบครบ
12 ท่านตอนนี้ คุณวรพลติดตาม ดูทุกคลิป <laughs> โอ้ขอบคุณหลาย ๆ ครับ นิพนธ์แม่ปิ่นน้อง TL ครับอ๋อ FC บ่าวนิพนธ์ FC น้อง TL นำกันตัวนี่ <laughs> ขอบคุณครับ ช่วงนี้ โควิดไปไสก็บ่ได้ครับต้องทุกคนก็อยู่กับที่แล้วช่วงนี้ อยู่ใกล้ๆแถวนี้ล่ะ มื้อนี้อากาศร้อนครับ ทางอื่นเป็นไดน้ออากาศครับ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งรอบๆบ้านนา198เบิ่งครัวเพิ่นเลยครับนี่ ครัวบ้านนา198สุดยอดครับ อันนี้เป็นเครื่องต้มกาแฟครับ สุดยอดเลย
เดือดไปนะต้มไปเป็นโดนแล้ว
กำลังเดือดกำลังเดือด กา ต้มน้ำร้อนครับคลาสสิกบ่ผู้ใดมักอาร์ตๆ อันนี้หม้อสนามครับ หม้อสนาม
เขา
หุงข้าว โอ้มีคูแนว ตะกร้า ติบข้าว ผู้ใดมักอาร์ตๆเบิ่งเอาเลยครับ <laughs> สายอาร์ตสายศิลป์
ใส่หก
<laughs> ก็อุตส่าห์พยายามเลี่ยงว่าสายหกแล้วเด้อ
ใส่อนุรักษ์มาเลย
<laughs> สายอาร์ต <laughs> ต้องบอกพวกอาร์ตๆไหม
สายอนุรักษ์
มีหมด
<laughs>
เตาแก๊สมีฮอต ทุกรุ่น มีฮอตฟืน มีแต่คานฮอตฟืน
โอ้แข็งติเนื้อแช่แข็งบ่นี่
แก๊ส เนี่ยใช้แข็งขาลาย
ขาลายแช่แข็งครับ
นี่สิกินขาลายลวกน้ำ
<laughs>
ย่างลิ้นกินขาลายลวก
สอนแต่ปลาเนี่ยครับ ปลาเพิ่นนี่ยัง มืดอยู่ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งปลา ปลาธรรมชาตินะครับ อยู่ติดบ้านเลยนี่ ไม้ประดู่ โอ้ไม้ธรรมชาติเด้อครับนี่เด้อ อยู่หน้าเพิ่นอยู่หลังบ้านเพิ่นเลยครับ นี่เป็นป่า ป่าธรรมชาติ นี่ทึบอยู่เลยครับ สูง ทึบอยู่ มีเห็ดบ่เนาะนี่ โอ้สภาพดีเลยครับป่า
อยากไปหาเที่ยวเนาะ
นะ
โอ้ อากาศร้อนอากาศร้อน
โอ้ยอะไรแม่ มือตาไปมาหน่อย
บัว
จังมือวันนี้
จังหวะยัวเงี้ยยัวเงี้ยไปแบบ แม่ก็ทั้งห่วงออกมากินข้าวเทั้งห่วงลูก ลูกมากินบ่ทันอิ่ม กลับเข้าไปอีกพอกลับเข้าไปลูกซะจังซี้ มันก็ย่างออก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 เฮ็ดอ้อมตอมลูกเข้ามาแล้วจั่งเอาดากลงแบบลงสิเลยค่ะเฮ็ดดีดี มันบ่ลงเลยค่ะลูก
มันเคลียร์ ปากมันดัก
มันเคลียร์เอาปากดัก เอาปากดักให้ลูกมาตอมกันกองกันแล้วมันจั่งเอาดากหย่อนลงแล้วนอนอ้อมกัน
โตมันตั้ง
ตั้ง
คุณณัฐพลบอกว่าสวัสดีครับ เป็นไงครับทางโน้นฝนตกไหมฝนบ่ตกครับทางพี่แรงครับแรง อ๋อ แล้งหลาย นี่เบิ่งทุ่งนาก็ได้แล้งหลายครับ แห้งเลยแหละ ได้หว่านนาแบบแห้งๆเลยหว่านกล้าไอ้หว่านข้าว ปีนี้แล้งขอนแก่นแล้งปีนี้ ทางอื่นฝนดีบ่น้อครับ พี่น้อง <laughs> ขอนแก่นแล้งปีนี้
อืม ใจ ไปทำหมันเนี่ย ทำหมันมันอีกวันเนี่ย ไปแล้วพอไปไป มาลงมาลง มาลง อืม
ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามาชมตอนนี้มีผู้ชมอยู่4คน <laughs> พอดีเน็ตมันหลุดสักครู่นี่ครับ ก็เลย ยางยาวออกไปนิดนึงเน็ตหลุด เป็นการทดสอบไลฟ์สดครั้งแรกครับมื้อนี้ ยัง กระตุกกระตักอยู่
นอนนะนอนนอนนอน
นะครับ
ไอ้ต้นบัก
เดี๋ยวคราวหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวมื้อนี้เอามาเบิ่ง สภาพบ้านนา198ให้เบิ่งครับ พอดีออกมาธุระแถวบ้านนา198นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับทดสอบครั้งแรกครับ